มา เอาวันนี้ตั้งวาล์วไอ vios โฉมนี้ด้วยครับ นี่ ท้าย อันนี้ ขั้นตอนแรก หลังจากถอดฝาครอบวาล์วออกมา ถอดมาแล้วเราก็ใช้พัดลมเป่า เป่าเป่าเป่าให้มันเย็น พอเย็นแล้ว พอเครื่องเย็นแล้ว เราก็จะมาหมุน
เอาตรงไหน
หมุน หมุนให้
ก็ได้นั่น
ได้ปะ
2 กับ 4นี่จังสี่ก็ได้
ให้ได้แบบนี้ครับ ให้ได้ สูบ3กับสูบ4ตัวฝั่งไอเสีย ฝั่งไอเสีย ไอ แคมมันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ 2อัน เฉียงไปคนละด้าน สูบ4จะไปด้านหลังสูบ3จะมาข้างหน้า แล้ว ในฝั่งของ ID ฝั่งของ ID
สูบ 1กับสูบ 3จะตก
แคมสูบ 1ไอผมเรียกว่านมมันแล้วกันเนาะ นมของแคมเนี่ย <laughs> ไอ้ด้านที่แหลมๆเนี่ย ให้มันขึ้นมาแบบลักษณะนี้ เราจะ ให้ในการตั้งวาล์วเราจะหมุนให้มันลักษณะ คือจะตั้งทีละ4สูบจะหมุน1ครั้ง ต่อไป โอ้ service
เราจะมาวัดครับ
วัดดูว่า ระยะห่างตอนนี้มันเท่าไหร่ คืออาการคันนี้มาก็คือเครื่องสั่น เดินแล้วมันสะดุดเข้าเกียร์ก็สั่น เปิดแอร์ก็สั่น วัดไปครับ
สูบ 7 0.20
วัดแล้วได้ 0.20 คาดเคลื่อนเปล่า
นะครับ
บ่ขาดวะ
บ่พลาด
บ่ขาดผ่าน ต่อไปเราจะมาดูว่า ตอนนี้ ในฝั่งของไอเสียจะตั้งสูบ3กับสูบ4ในฝั่งของ ID จะตั้งสูบ1กับสูบ3ต่อไปเราจะหมุนหมุน หมุนเถอะโอ เดี๋ยวเวลาหลายผดกัน2 นาทีละ แค่เห็นมันเป็น2คลิปเนาะ เวลาเราหยุด หมุนในส่วนนี้นะครับ ใช้ประแจเบอร์ 22แม่นบ่
24 24
24อ๋อ24ครับ ผิด อันนี้เราจะมาตั้งวาล์ว vios ในการหมุนรอบที่2ก็
เออ
จะเห็นว่าสูบ1ของฝั่งไอเสีย มันจะขึ้นมาแบบนี้เนี่ยสูบ2 1สูบ1สูบ1ก็คือ2คู่เนี้ย สูบ2ก็เนี่ยที่มันขึ้นมาในลักษณะนี้ ถ้าพูดถึงในลักษณะตอนนี้ก็คือสูบ2เป็นจุดสูบที่จุดระเบิด
เรา ลองวัด
ในส่วนนี้ก็ในรอบนี้ก็คือสูบ ที่สามารถวัดได้ก็คือ สูบ 1
หนึ่งกับสูบสอง
ฝั่งของไอเสียสูบ1กับสูบ2แล้วฝั่งของไอดี สูบ
สูบสองกับสี่
2กับสูบ4นะครับ แล้วเราก็จะใช้ feeler
วัด
วัดดูว่าได้เท่าไหร่ อันที่จริงผมวัดไว้แล้วนะ แต่ว่า <laughs> สาธิตดู พอวัดเสร็จ
ได้ 0.04สูบที่หนึ่ง
คาดเคลื่อนไหม 0.04 ไม่คาดเคลื่อนเราก็จะมาเขียนไว้ ตัวไหนที่มันยันสูบไอตัว ID สูบ
สูบสี่ สูบสี่
ID สูบ C ตัวที่เท่าไหร่
ไอเสียสูบสี่
นี่
ไอดี
ID สูบ C ที่ว่าวัดได้15นะ โอ้ยนี่15นี่ตัวไหนนี่ตัวฟัง
สูบหนึ่ง สูบเจ็ด
สูบ7บ่มีได้แค่
บอตัวที่เจ็ดแคมตัวที่เจ็ด
วาล์วตัวที่7ได้5
ไฟมันร้อนอย่างนี้
ร้อนไหม
สุดยอดโอ้ยจะละลายไปไหนก็แบบ
ร้อนเนาะ อันนี้ได้14ในฝั่งของ ID จะมี ตัววาล์วตัวที่7มีเพียงตัวเดียวที่ยันขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ15มิลลิเมตรก็คือ อันที่จริงมันก็ใช้ได้แหละ ใช้เลยดีไหมใช้เลยเนาะ เอาเป็นว่าฝั่ง ID ไม่เป็นไรนะครับมีแต่ฝั่ง I เสียที่ วาล์วตัวที่1ยัน เพราะว่า ขอหน่อย ถือ ค่ามาตรฐานเขาจะให้อยู่ที่0.25คิดว่า
สอง สาม
0.25 ถึง
สามห้า
0.35 มิลลิเมตร เอา เราจะทำให้เป็นแบบนี้ ต่อไปถอดโซ่เนาะ
ถอดเลย
ถอดโซ่ จะได้เอาแคมออกมา ขออนุญาตหยุดไว้แป๊บหนึ่ง เพื่อ ให้มั่นใจ เราจะใช้สาย cable tie
ไม่ใช่
ผูกไว้อย่างนี้โอ้ยดึงแห้งหลายเท่า มันสิขาดละ นี่นะครับ ผูกไว้แล้ว และเพื่อความมั่นใจอีกทีหนึ่ง ใช้สีเมจิก ใช้ปากกาเคมี จุดไว้สักหน่อยนึง เผื่อไอ้ตัวสาย cable tie มันดันขาด เราก็ยังจะไม่ต้องไปมองหา mark อันนี้สำหรับ ใครที่อยู่บ้านอยากจะลองทำ ก็ขีด mark ไว้แบบนี้นะครับ เอาแคมไอเสียน้ำเนี้ย นั่นขีดไปน้ำนะ ขีดไปทั้งไอดีไอเสีย หมายไว้ mark ไว้ แดดก็จ้าจ้า แดดฮ้อนใช่ปะเนาะ แล้ว ต่อไป อ่ะถอดเลยดีกว่า ถอดแคมมันออกมา ในอันนี้เราจะเห็นว่าสูบสีนี่ยันนี่ไม่สามารถสอด feeler เข้าไปได้ เราจะมีวิธียังไงถึงจะรู้ว่ามันยันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวผมหยุดไว้อีก มันจะนาน นี่ไม่หยุดดิ เอาไม่หยุด เอาไม่หยุดให้มัน เอาให้ถอดน็อตเบอร์14ออก เอาละครับ เดี๋ยวงานงอกแล้วครับ <laughs> ถอดน็อตเบอร์14ของ ฝั่งไอเสียออกครับผม
หกเหลี่ยมจะถอดออกบ่
หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ
หกเหลี่ยมจะถอดออกบ่
ฮะ
หกเหลี่ยมจะถอดออกบ่
หกเหลี่ยม
อ๋อ
หกเหลี่ยมเดี๋ยวถอดตอนนั้นประกอบเลยกัน ตอนนี้เขาไปเห็นมันดีดมาเลย จะเห็นว่าตัวดันโซ่ตอนนี้ผมไม่ได้เอาอะไรดันไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนใส่อันเนี้ย พอปล่อย มันก็จะมีเสียง แครก อึ๊บ อึ๊บเนี่ยตัวดันโซ่มันจะเลื่อน เราก็จะไม่สามารถดึงออกไปได้เพราะว่ามันเป็นล็อกของมัน นี่ จะมาดูกันทีหลังว่าจะใส่ยังไง โดยที่ไม่ต้องถอดฝาครอบไอ้ตรงหน้าเครื่อง โอเคเดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อน ตัวไหนนะมันยัน ตัวสี่ดิ ตัววาล์วตัวที่สี่เดี๋ยวเหลือตัวนี้ไว้เด้อเหลือเนาะ เหลือตัวนี้ไว้กับ เหลือสองตัวนี้ไว้ จะเหลือกระถอดออกไปเลย โอ้ยมันคือฮ้อนใช่ไหม เจอ ช่วงสงกรานต์ จุดบริการประชาชน เอา1NZFE ถอดมาแล้ว ถอดมาแล้วเราจะทำการตั้งวาล์วนะครับ การตั้งวาล์ว รุ่นนี้เป็นลูกถ้วย เราไม่สามารถขันตั้งได้ แต่ว่าการตั้งของเขาที่จริงแล้วเขาก็ให้เปลี่ยนลูกถ้วยตัวนี้แหละครับแต่ว่า จากที่ดูแล้วเราจะเปลี่ยนไปทำไมให้มันเสียตังค์เนาะ เราก็เจียมันออกก็สิ้นเรื่อง เนี่ย เจียตรงนี้ เพราะว่าเก็บไว้เราก็ไม่ต้องไปใช้มันเราใช้อะไรมันไม่ได้ละ แค่แนวเกียร์เขา ขัดออก เอาเดี๋ยวก่อนเขาจะขัดเขาก็ต้องวัดตัว
เอาไม่โก้ได้นะ